สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชม BoonNews ผ่านทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ มีธรรมะเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ของพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย โดยมีใจความว่าวันสงกรานต์เป็นวันที่จิตใจของเราปิติเบิกบานในบุญ เพราะวันเวลาที่ผ่านมาเราได้สร้างบุญบารมีทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่อง ทั้งการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา อันเป็นเสมือนน้ำทิพย์ที่ชำระล้างกายวาจาใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส และจะเป็นกำลังใจช่วยผลักดันให้เราทำแต่สิ่งที่ดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป อันเป็นบุญต่อบุญ สมบัติต่อสมบัติ ทำให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปตลอดชีวิต สำหรับช่วงนี้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ คณะผู้ปกครองพร้อมด้วยคณะญาติและสาธุชน ได้พร้อมใจกันร่วมพิธีตัดปอยผม แก่นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่ ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 51 ค่ะ ณ บริเวณถนน แนวริมสน ตรงข้ามมหารัตนวิหารคต 13 วัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีตัดปอยผม โครงการอุปสมบทหมู่ ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษา รุ่นที่ 51 ภายในงานได้มีพ่อแม่ผู้ปกครอง
เพื่อก้าวไปสู่
ญาติพี่น้องและสาธุชน
ชีวิตสมณะ
มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก และเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและความปลื้มปิติ
อันเป็นเพศ สา
จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาท
ธุนิ่งๆนะครับ มองไปดู
ด้วยใบหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม
ขณะที่ออกหน้าทำอะไร
แห่งความภาคภูมิใจที่บุตรหลานของตนได้ใช้โอกาสที่ดี ตัดสินใจมาบวชในพระพุทธศาสนา ยอมสละความสุขส่วนตัวทางโลก มุ่งที่จะประกอบบุญกุศลในทางธรรมให้กับตนเอง นอกจากนี้ยังเพื่อตอบแทนพระคุณพ่อแม่ผู้ปกครอง และจะได้ศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นะครับแล้วก็ ปกครองนะครับ สำหรับ
จากนั้นคณะสงฆ์ได้แปรแถวเพื่อประกอบพิธีปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท
พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่
โดยการปลงผมเป็นการแสดงตนว่าเป็นผู้ปรารถนาพ้นจากเพศคฤหัสถ์เตรียมเข้าสู่เพศสมณะ เดินตามรอยบาทขององค์พระศาสดาและพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย ซึ่งโครงการอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษาจัดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2515 และได้จัดการอบรมมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีจนถึงปีที่ 51 โดยมีการพัฒนาหลักสูตรการอบรมอย่างต่อเนื่อง
เพราะกว่าจะมีสั้นเหลือเกิน
ซึ่งโครงการอุปสมบทนี้นับเป็นโครงการที่ดีที่จัดขึ้นเพื่อให้บุตรหลานมีความรักความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย
แค่ไม่กี่วัน ที่พระองค์ทรงคิดในใจ เปล่งวาจา จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มีพื้นฐานการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องตามหลักพุทธวิธี
พระองค์หนึ่งในอนาคตลงผมนั้น
ด้วยหลักสูตรการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ
ก็อยากให้พวกเรา ได้มา
ให้เป็นผู้มีวินัย เคารพและอดทน โดยหลังจากนี้นาคธรรมทายาทจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง
เมื่อใจของเราเริ่ม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว
จากพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบทต่อไปค่ะ
เราก็จะได้ก้าวไปธรรมทายาทด้วยนะ มีบุญในครั้งนี้ เทวดานึกถึง เส้นผม
ลูกชายได้มาบวชนะคะ ได้มาสมัครบวชแล้วก็การมาบวชในครั้งนี้ก็เป็นความสมัครใจของ
เพราะว่าเป็นบัณฑิตทั้งทางโลกแล้วก็เป็นนักปราชญ์ในทางธรรม
ลูกนะคะ เขาก็มีเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาว่า เมื่อเขาพร้อมเขาก็จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองด้วยการปลูกฝังของครอบครัวก็ทำให้เขา ได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะเป็นลูกผู้ชายอย่างน้อยเราก็ต้อง
ของฟ้า และได้เข้าสู่
บวชทดแทนคุณพ่อแม่
ราตรีของวันนี้ไปอย่างปลื้มปิติของ
นะคะ การที่ ผู้ชายได้มาบวชนั้นมันเป็นสิ่งที่
อนุโมทนาบุญครับ
ดีแล้วก็สำคัญ เพราะว่า
ผู้มีจิต
เขาจะได้มีภูมิคุ้มกันในการที่จะไปใช้ชีวิตนะคะ
สา ธุ
เราก็อยากให้เขาเนี่ยได้มาศึกษาคำสอนของพุทธศาสนานะคะ วิชาทางโลกนี้ก็ศึกษามาแล้ว แต่ก็อยากจะให้สิ่งเหล่านี้เป็นหลักในการ
รับ น้ำด้วย อนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับบางคนไม่เห็นหน้าเห็นตากันมา
ดำเนินชีวิต ของเขานะคะ ตอนที่
เสียใจด้วยครับ
ตัดปลอยผมนะคะ เราก็รู้สึกว่า
รับรองว่าปลงเพลง
ผม
รวดเลยนะ
ที่เรา
โอ้แล้วผู้หญิงคนเดียวสวยนะเป็นผู้งามมากเลย
ให้ กับลูกเนาะถือว่า แม่เป็นผู้ให้กำเนิด เพราะฉะนั้นเราได้ตัดปลอยผมให้กับลูก
หมดแล้วจริงๆนะหมดแล้วจริงๆขอบคุณน้องๆนักศึกษาพี่ๆนักศึกษาทุกท่านนะครับ
เรารู้สึกว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับครั้งหนึ่งกับลูกนะคะ
จากทุกสถาบันนะครับ นอกจากวันนี้มา
เพราะฉะนั้นมันมีความหมายสำหรับ
ร่วมอนุโมทนาบุญกับเพื่อนที่บวชนะครับเรายังช่วยกันเก็บงานเก็บบุญอีกขอบคุณ
คนเป็นแม่ นะคะ แล้วก็ที่เราดูแลเลี้ยงดูเข้ามา วันนี้เขาได้ทำสิ่งที่ ภูมิใจให้กับครอบครัวปู่ย่าตายายนะคะ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศ พิธีบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2567 ที่จัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี เราไปรับชมภาพบรรยากาศงานบุญพร้อมกันค่ะ
บรรพชาสามเณรทั่วไทย ที่เข้ามามีบุญทุกคน ต้องสู้สร้างบุญกุศล เอาบุญฝึกตนทั้งกายและใจ ก้าว
ความร่วมมือของผู้นำบุญจังหวัดจันทบุรี ที่มีความสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทำให้เกิดภาพอันงดงามในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา มีเยาวชนชายหลากหลายวัย พร้อมใจเข้าอบรมในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2567 จำนวน 45 คน สำหรับโครงการดังกล่าวได้จัดให้มีพิธีบรรพชาสามเณรขึ้น เมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี โดยภายในงานนี้มีกัลยาณมิตรกัสมาบัวคงเป็นตัวแทนคณะกรรมการจัดงาน ขึ้นกล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากนายชนุดม วราพรธนาภา รองนายกเทศมนตรีตำบลแสลง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ในส่วนของคณะเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนโครงการ ได้เป็นผู้แทนมอบผ้าไตรคุณธรรมแด่นาคธรรมทายาท ส่วนทางด้านผู้ปกครองก็เห็นความสำคัญพร้อมใจกันมาเชื่อมสายบุญเป็นญาติกับพระศาสนา อนุญาตให้บุตรหลานออกบวชเป็นสามเณรพร้อมทั้งร่วมพิธีขอขมาและมอบผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาท
อย่าห่วงโหยหาอะไรแม่เลย แม่เคยเฝ้าฝันวันบวชแก้วตา ตั้งแต่ นานมา เมื่อพระลูกแก้วเกิดจากอุทร ลูกมีบุญเก่า จึงเดินทางไปก่อน จงฟังคำสอนพระอุปัชฌาย์ ให้ลูกเป็นอายุพระศาสนา เป็นเนื้อนาบุญ แก่มนุษย์เทวา แม่ขอภาวนา ให้ลูกยา ไปถึงที่สุด แห่งธรรม
ซึ่งผ้าไตรจีวรนี้เป็นหนึ่งในอัฐบริขารที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพุทธานุญาตให้พระภิกษุสามเณรใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มรองรับการบำเพ็ญกิจในพระพุทธศาสนา เป็นประดุจธงชัยของพระอรหันต์ สำหรับพิธีบรรพชาสามเณรได้รับความเมตตาจากพระครูสุจิตกิติวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดบ้านอ่างเป็นพระอุปัชฌาย์ ลำดับสุดท้ายคณะเจ้าภาพได้เป็นตัวแทนกล่าวคำถวายบาตร กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และได้กล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นเป็นการประกอบพิธีถวายบาตรแด่สามเณรบวชใหม่
บุญนั้นสำเร็จที่ใจมุ่งหน้าสู่ไว้สร้างบารมี บุญบวชสามเณรครั้งนี้เขามีไว้ให้เราลูกผู้ชายไทยแลนด์
การจัดพิธีบรรพชาในครั้งนี้ ผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกันอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนา สละทรัพย์อันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุหมู่ใหญ่ ด้วยความปลื้มปิติใจ โดยกัลยาณมิตรกาสมาบัวคง กล่าวถึงการสนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณรด้วยความตั้งใจทำบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโย ในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปี
ทุกคนเนี่ยตั้งใจเอาบุญเนี้ยถวายหลวงพ่อเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นเคยทำเท่าไหร่เนี่ยปีนี้ทำเต็มที่มากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ เพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อ การบูชาธรรมหลวงพ่อเนี่ยเรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบุญมันมหาศาลมาก เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ย ทำเต็มที่ พอทำเต็มที่ปั๊บความปลื้มค่ะ ตั้งแต่เริ่มส่งหนังสือตามโรงเรียนนะคะ แล้วก็เริ่มไปชวนเด็กบวชตามโรงเรียน สุดท้ายแล้วเนี่ยผลของการชวนเนี่ยมหาศาลมาก เป็นปีที่ผู้ปกครองอนุญาตให้เด็กบวชเยอะที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นบุญปีนี้มันเป็นบุญที่ทุกคนได้ปลื้มหมดค่ะ ถ้า เราทำโครงการนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยศาสนาของเราอ่ะจะอยู่มั่นคงตลอดไปค่ะ
นำเงินที่ขายขนมขายของเป็นแบงค์ร้อยเยอะๆค่ะ ก็ได้มาร่วมโครงการบรรพชาสามเณรแล้วก็ให้คุณยายใส่บาตร น้องๆเณร องค์ละใบใบใบก็ทุกอย่างเนี่ยค่ะก็ปลื้มมากๆ แล้วก็ได้เคยฟังธรรมะของพระอาจารย์บอกว่า ถ้าหลวงพ่อบอกว่าถ้าเราเห็นบุญแล้วเราก็จะรู้ว่ามันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะรู้สึกว่าตอนนี้บุญกำลังเกิดบุญกำลังเกิดก็เลยปลื้มตลอดค่ะ ก็ขอ ฝากครอบครัว ให้ อยู่ในสายตาของหลวงพ่อให้ได้รับบุญให้ได้รับบารมีธรรมของหลวงพ่อขออยู่เป็นลูกในไส้ของหลวงพ่อด้วยคนค่ะ
ทางด้านคุณภัคลดากวานเจริญใจ ผู้ปกครองสามเณร รู้สึกปลื้มใจและประทับใจในการมาร่วมพิธีบรรพชา เพราะได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกชายเป็นครั้งแรก
ความรู้สึกของวันนี้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจปลื้มใจค่ะ เพราะว่าเห็นผ้าเหลืองลูกครั้งแรกนะคะ ที่ได้บวชรู้สึกว่าแบบมันไหลออกมาเองแบบมันรู้สึกจริง ๆ ว่า เราได้เห็นครั้งนี้แล้วมันดี แล้วก็เด็กๆอะค่ะที่มาจากวันแรกสู่วันนี้ค่ะ ก็ต่างเหมือนคนละคนเลย จากแรก ๆที่มาก็ยังแบบว่ามีแบบซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือนิ่งขึ้นแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น ได้เรียนรู้หลักของพระพุทธศาสนาได้รู้จากความผิดชอบชั่วดีอะค่ะ ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ว่าอะไรดีหรือไม่ดี ขอบคุณที่จัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ที่ให้บวชฟรีด้วยไม่เสียค่าใช้จ่าย แบบดีมากๆเลยกิจกรรมแบบนี้ โอกาสถ้ามีอีกก็อยากจะให้ลูกมาอีกปีหน้า
ส่วนทางด้านสามเณรสาธุเกรียงอุดม รู้สึกปลาบปลื้มที่ตนเองได้เป็นหนึ่งในสามเณรที่ได้บวชในครั้งนี้ และได้ทดแทนพระคุณของพ่อแม่
รู้สึกปลื้มมากครับที่ตัวเองได้เป็นหนึ่งในสามเณรที่ได้บวชในครั้งนี้ครับ ที่สามเณรมาบวชในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า ตัวเณรเองเนี่ยเมื่อประมาณเดือนก่อนเนี่ยเณรป่วยครับป่วยหนักเป็นโรคติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็รอดมาได้นะครับ ทุกคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าบุญที่เณรเคยบวชมาก่อน เพราะว่าตอนเด็กๆเณรก็เคยบวชมาหลายรอบแล้วเหมือนกัน เพราะว่าการบวชเนี่ยถือว่าเป็นการ ต่ออายุของพระพุทธศาสนานะครับ ทำให้อายุของคนที่บวชเนี่ยจะมีอายุยืนเช่นกันครับ ขอบคุณหลวงพ่อมากเลยนะครับ ที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาให้กับพวกเรานะครับ เพราะว่าโลกในปัจจุบันเนี่ย มันทำให้เด็กเป็นเด็กเกเรได้ง่ายครับ บางคนก็ติดเกม บางคนก็ติดยา บางคนก็ติดบุหรี่นะครับ การที่จัดโครงการขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็สามารถฝึกตนให้กับเด็กได้ทำให้เด็กเนี่ย ได้อยู่ในลู่ในทางนะครับ แล้วก็ไม่ไปทำอบายมุข ก็ขอขอบคุณหลวงพ่อมากนะครับ ที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา
ได้บวชสร้างความดี นั้นโชคดีที่สุด
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ BoonNews มีภาพบรรยากาศกิจกรรมในโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2567 ตามศูนย์อบรมต่างๆทั่วประเทศ มาให้ทุกท่านได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนเพชรบุรี ได้จัดพิธีตัดปอยผม และพิธีบรรพชาสามเณร ส่วนที่ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีบรรพชาสามเณร เราไปรับชมภาพบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติพร้อมกันค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนเพชรบุรี จัดพิธีตัดปอยผม นาคยุวธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อน้อมบูชาธรรม แด่หลวงพ่อธรรมชโย ในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปี สำหรับพิธีตัดปอยผม ได้รับความเมตตาจากพระครูปลัด วรวิทย์ ธีรปัญโย ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดเพชรบุรี ได้ตัดปอยผมเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่นาคยุวธรรมทายาทจะได้แปรแถวให้ผู้ปกครองตัดปอยผม ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ จากนั้นได้ประกอบพิธีขอขมาและมอบผ้าไตรแด่นาคยุวธรรมทายาท ทั้งยังได้ประกอบพิธีบรรพชาสามเณร โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวัชรชลธรรม เจ้าคณะอำเภอท่ายาง เจ้าอาวาสวัดชนธาราราม เป็นพระอุปัชฌาย์ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายบาตรแด่สามเณร พร้อมกันนี้ตัวแทนสามเณรได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งบรรยากาศพิธีบรรพชาสามเณรในครั้งนี้ คณะเจ้าภาพและผู้ปกครอง ต่างซาบซึ้งใจที่บุตรหลานจะได้ก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์และใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียน ด้วยการศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนบรรยากาศณศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดพิธีบรรพชาสามเณร ณ อาคารใต้ธงธรรมชัย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิชาญ วีรกิจ เจ้าคณะตำบลเสาธง เจ้าอาวาสวัดนาค เป็นพระอุปัชฌาย์ ในการบรรพชาสามเณรครั้งนี้ โดยภายในงานคณะผู้ปกครองและคณะญาติได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตผ้าไตร ทั้งยังได้ร่วมกันน้อมถวายผ้าไตรแก่เหล่านาคยุวธรรมทายาทก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบรรพชาโดยผู้แทนนาคยุวธรรมทายาทได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพแด่พระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งได้กล่าวคำขอบรรพชาโดยพร้อมเพรียงกันและในโอกาสนี้พระอุปัชฌาย์ได้เมตตาคล้องอังสะแก่นาคยุวธรรมทายาทเพื่อเปลี่ยนผ้าห่มครองเป็นผ้ากาสาวพัสคือผ้าเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระภิกษุและสามเณรในพระพุทธศาสนาผู้ถึงพร้อมด้วยสรณคมและศีลอันงดงาม จากนั้นเป็นพิธีขอสรณคมและศีลทั้งยังได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากพระอุปัชฌาย์อันเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องในเพศสมณะอย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ เมื่อจบพิธีกรรมบรรพชาแล้วคณะผู้ปกครองและสาธุชนได้ร่วมกันถวายบาตรและปานะเพื่อเป็นกำลังต่อการดำรงตนของเหล่าสามเณรซึ่งโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนได้จัดขึ้นเป็นประจำในช่วงปิดเรียน เพื่อให้เยาวชนได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามีความรักความศรัทธาต่อพระรัตนตรัยมีพื้นฐานการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องตามหลักพุทธวิธี และหลักสูตรการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบจากสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยและเข้าใจง่ายพร้อมทั้งการอบรมดูแลจากพระอาจารย์อย่างใกล้ชิดค่ะ วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้มอบขนมปัง 500 ห่อพร้อมด้วยนมกล่องและอาหารแห้งแก่ชมรมอาสามาสร้างสุขอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อสนับสนุนกิจกรรมวันผู้สูงอายุท่าโขลงเปี่ยมสุขค่ะณ ศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ส่งมอบขนมปัง 500 ห่อพร้อมด้วยนมกล่องและอาหารแห้งให้กับชมรมอาสามาสร้างสุขอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี เพื่อสนับสนุนกิจกรรมวันผู้สูงอายุท่าโขลงเปี่ยมสุข ซึ่งจัดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาณศูนย์การเรียนรู้และสวนสาธารณะเทศบาลเมืองท่าโขลงจังหวัดปทุมธานีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ซึ่งภายในงานมีผู้สูงอายุและประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลท่าโขลงเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายแคนซัส โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์ พร้อมกันนี้ท่านประธานผ้าป่าได้น้อมนำผ้าป่าถวายบริเวณศูนย์กลางพิธี ส่วนท่านประธานสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระโดยมีกัลยาณมิตรวรไทยประเสริฐเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญระเบียบดอกไม้โดยมีกัลยาณมิตรพัสดาศูนย์ดาราเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรพรชัยรักปลอดภัยนำกล่าวคำอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระ พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่านได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ซึ่งในโอกาสนี้กัลยาณมิตรเพิ่มพูนและกัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์ยังได้ถวายกองบุญกฐินสมทบประจำปีพุทธศักราช 2569 สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับคณะสงฆ์และเพื่อนกัลยาณมิตรเป็นอย่างมาก ต่างก็ร่วมอนุโมทนาบุญในจิตอันเป็นกุศลกับการถวายกฐินล่วงหน้าในครั้งนี้ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ทั้งยังได้รับชมประมวลภาพสหวาระเดือนเกิด ประจำเดือนเมษายน และประมวลภาพทบทวนบุญตลอดเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และในโอกาสนี้พระใบดีกา กิตติกิติโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคนซัส ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวถึงความสำคัญของการบูชาข้าวพระ ว่าในหนึ่งเดือนมีเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น จึงไม่อยากให้พลาดบุญสำคัญนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ไปต่อกันที่วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่นที่ได้จัดตักบาตรต้อนรับฤดูใบไม้ผลิบานค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวินัยทรบัญชาสุปฏิทิโต เป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายคานากาวะมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น เพื่อปรารภเหตุการสั่งสมบุญเนื่องในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิบาน ด้วยการจัดกิจกรรมตักบาตรท่ามกลางแม่น้ำและสวนซากุระที่กำลังเบ่งบานตลอดริมทางแม่น้ำเมกุจิริ นับเป็นการสร้างบุญด้วยบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ที่เหล่ากัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ร่วมกันมาสั่งสมบุญดุจเครือญาติเดียวกัน พร้อมกันนี้ก่อนกลับทุกท่านยังได้รวมใจนั่งสมาธิ เพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวันคล้ายวันเกิดที่กำลังจะถึงนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ BoonNews มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศมาทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป 10 ค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 14 อันดับที่ 3 นครหลวง 5 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 16 อันดับที่ 7 แก้วภูธร 8 อันดับที่ 8 นครหลวง 12 อันดับที่ 9 นครหลวง 11 และอันดับที่ 10 นครหลวง 10 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับที่ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 2 จังหวัดยโสธร อันดับที่ 3 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 4 จังหวัดลำพูน อันดับที่ 5 จังหวัดลำปาง อันดับที่ 6 จังหวัดชลบุรี อันดับที่ 7 จังหวัดเลย อันดับที่ 8 จังหวัดหนองคาย อันดับที่ 9 จังหวัดร้อยเอ็ด และอันดับที่ 10 จังหวัดสระบุรีค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ด้วยยอด 6,315,808,080 จบ เนื่องในวันคุ้มครองโลก ตรงกับวันจันทร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 สวดแล้วส่งยอดสวดได้ที่ forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมถวายมหาสังฆทาน 10,000 วัด ทั่วไทย กตัญญูบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปี ในวันจันทร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 วันคุ้มครองโลก ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีสรงน้ำพระเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ ได้ในวันที่ 11 ถึง 13 และวันที่ 15 ถึง 16 เมษายน พุทธศักราช 2567 ได้ตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึงเวลา 13:30 น.ณ มหารัตนวิหารคต 32 วันที่ 13 ถึงวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 20:30 น.ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ตัณหายะ ชายตีพยัง ภัยย่อมเกิดจากความอยาก สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ